น้องกันไง
พอ
บอกว่าเป็นพี่น้องกันดูแลกัน
เดี๋ยวพี่รับเอง
ทำยังไงอ่ะ
แล้วครับเอาแม่
ค่ะเดี๋ยวเข้าไปบอกหยอกกันเป็นประเด็นเป็นไฮ
น้องแอนจ้ารักษาดูแลตัวเองมากนะจ้าป้าเป็นห่วงนะ
บอกหยอกกัน
จ้าหนักๆมากๆก็ไม่ได้ยกค่ะ
เอาบริยอก
เพราะว่าเจ็บมดลูกอยู่ค่ะ
ทำไมพี่ตลาด
ปีหน้าจะส่งหมอนทองไปให้นะจ้าขอบคุณค่ะพี่สุกัญญา
ไม่อยู่เป็นเพื่อนพี่นวัดทำไม ไป คุยไปตลอดทางเลย
เออ
แล้วบอกโอ้โหไม่ได้นะ
นี่
เดี๋ยวนี้หนักๆก็
ต้อง
ก็ทำนิดๆหน่อยๆ
ไฟ ต้องไฟลุงตลอดทางเลย
ทำเยอะ ไม่ได้
เคลียร์เลย
เออไลฟ์สดนี่แหละ เออ
ให้มัน
ไม่ต้องไป
คนเยอะจังเลยครับนะคะวันนี้พี่อิสระมาทานข้าว
รู้ไปทั่วโลกเลย
ก็เดี๋ยวรอดิครับรอ
ต่อไปไม่ได้ไม่ต้องทำอีก
เออ
รอเคลียร์
ป้าชั่วโมงกว่าให้ป้ารออีกเหรอ
เออรอดิ
จะเคลียร์อะไรกันทุกคนเขาจะตีกันแล้วเนี่ย
ต่อไปพี่รอมทำอะไรก็ต้องระมัดระวัง
มามามานั่งนี่ก่อน เออ
มีอะไร
อายุก็
มีอะไรกับพี่ลาวัน
เออ มานั่งนี่
ตัวอย่าง
นั่งข้างๆนั่งข้าง
นั่งนี่มานั่งนี่เออ มานั่งนี่ไม่เห็น มันไม่เข้าจอ
ไม่เข้าจอคุณอิสระ
นั่งไงจอเขาอยู่นี่
ไกลเขาจะได้ภาพไกล
เอาเลยเว้ยเฮ้ยกลัวหนี
อายุก็เยอะแล้ว
หนีไม่พ้นละเออทำไม
ทำอะไรไว้
อย่างนี้
ทำอะไรไว้
เอออ่าทำทำให้
เขาซีเรียสนะเนี่ยเขาต้องถามเขาคุยนะ
ให้ FC เขาเลย
เออ
เขาอันนี้ผมมาเลยนะ ไฟผมมาเลยนะ บอกว่าต้องไปไปไปเคลียร์ให้นะ ต้องไปเคลียร์ให้นะ เออทำไมต้องทำตัวดี
โอ้โห
เออเขาบอกทำไมต้องทำตัวดี
หลบมันตั้งไกลทำอะไรเนี่ย
เออทำไมต้องทำตัวดี
พี่ชายก็มาเป็นพยานด้วย
ทำไมต้องทำไมต้อง
เป็นผู้ใหญ่หน่อย
พูดอะไรต้องเชื่อฟัง
เอาแต่บ้างานมาคุยเขาเคลียร์กันเนี่ย
ใช้อะไร ก็ใช้ได้หมดเลยทำไมต้องเป็นอย่างนี้
เออ
เออเนี่ย
ใช้ไม่ได้แบบนี้
เออใช้ไม่ได้
มึนๆหน่อย
เขาบอกใช้ได้อยู่เมื่อกี้บอกใช้ไม่ได้อีก
ดูดิเนี่ย
ใช้ไม่ได้
ใช้ได้อยู่เมื่อกี้บอกใช้ไม่ได้
มาสมมติ
เขาต้องฝากเงินมาให้
มานี่
ห้าพันเนี่ยดูดิเนี่ย
ใคร
เนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าเนี่ยเขาบอกว่าเนี่ยทำอะไรก็ทำดีไปหมดเลย
ทีหลังก็จะหาท
เออเขาหลังก็อย่าทำอย่างนี้ เออรู้ยังใคร
คุณแม่อมพรขอบคุณค่ะ
นี่นะครับ
ขอบคุณคุณแม่
ให้แล้วนะครับให้แล้วนะครับ
อยู่เปล่าอยู่เปล่า
อยู่นี่แหละอยู่นี่แหละบอกกันด้วยอ่ะเนี่ยห้าพันนะห้าพันนะให้แล้วนะ
เรื่องใน
กันการข้าวนี่แหละ
เรื่องในโอกาส
อ่ะ
ถ้าไม่มีช่อง
ก็บอกแล้วไงเขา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 ดีใจเขาถูกใจ เออนิสัยดีอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวให้ให้
ขอบคุณครับ
สามมนยกให้
ขอบคุณขอบคุณคุณแม่อมพรแท้คุณนะคะ ขอบคุณที่เมตตาพวกเรานะคือไม่ใช่แต่แอดล้อมหรอกคือหลายอย่างนะคะเพราะว่า
เบาลุง
ที่แอดล้อมบอกเท่าที่จำได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นโต๊ะเป็นเต็นท์เป็นเก้าอี้เทปูนเอ่อโม่พระพุทธรูปหลายอย่างนะคุณแม่อมพรนะคะ
โอ้เสียอย่างเลยครับ ไม่ร้องครับ เพราะว่าจะให้ทำให้เสียน้ำตาไม่ยอม
ำ
ตอนแรกมันจะร้องอยู่แล้วแต่
เอาเหรอ
ว่า
เจ้าชกกันอะไร
ขอบคุณนะคะขอให้คุณแม่พรมีสุขภาพแข็งแรงที่สิ่งใดขอให้สมปรารถนานะคะครอบครัวมีความสุขความเจริญนะคะ
เออ
อยู่แล้วให้รวยยิ่งยิ่งขึ้นไป
เออขอบคุณนะครับ
ผู้ใหญ่ใจดีแบบนี้และเมตตาพวกเราทุกคนในนาแบบนี้ตลอดไปนะคะ ขอบคุณสำหรับสิ่งดีๆที่นำมาสู่นาของพวกเรานะคะ ขอบคุณคุณแม่พรนะคะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณนะจ๊ะอีจ๋า
ที่
ทำให้แล้วนะทำให้แล้วนะร้องให้เลยเขาบอกร้องให้เลย
มันไม่ร้องมันจะต้องมาเอง
ไม่เป็นไรเดี๋ยวปลายปีนี่มางานบวงสรวงเขาจองไว้แล้วสี่ที่ เออเขามา เออก็ลุ้น
ว่าจะมีอะไรพี่
โอเค
แอดลอมก็มีข่าวดีเหมือนกัน เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะคะเดี๋ยวรอแป๊บนึง
เอาเอาแล้วครับ เอาแล้ว เอาแล้ว เอาแล้ว
ทำไมแต่ละคนมีข่าวดีกันป้าก็มีข่าวดี
ป้าก็มี
อ่า
ข่าวดีเลย
ไอเอ๊ะไอเอ๊ะ
ที่แรก
ป้าแตนบอกว่าป้าแตนก็ทำตัวดีนะ
ตั้งแต่ข่าวดีป้าก็คือสวยตั้งแต่ทีแรกเลย
เออ นินทาสามีทั้งทางที่สามีก็เปิดฟังเสียงอยู่จงๆก็ยังจะนินทาอีก
มาแอดลอมก็มีข่าวดีเหมือนกันนะคะ
นั่นนั่น
สำหรับคนทำดีนะคะ
นั่นนั่น
คนทำดีก็ต้องได้รับสิ่งที่ดีๆตอบแทนนะคะไอ้ชัยไปทำอะไรผิดไว้มาไอ้ชัยมาไอ้ชัยมา
เอาแล้วเว้ย เอาแล้วเว้ย
มาเร็วมา
หามยอกก็หนามบงเลย
มาเร็วมาเร็ว
เล่นมุกเราอีกแล้วเว้ย เล่นมุกเราอีกแล้วเว้ย
อ้าว
เล่นมุกเราอีกแล้ว
ผู้ใหญ่เรียกแล้วอย่ามัวรีรอ
เออ
เมื่อกี้คุณอิสระเด็กกว่าพี่ยังรีรอไม่ได้เลย
เอ อ
อายเขาไม่บอกเด็กกว่า
ห้าสิบวันพรุ่งนี้เนี่ย
น้องที่หลังเรียกเขาน้องอย่าเรียกเขาพี่
หนูคิดว่าหนูตัวเล็กๆไง
อ๋อ
เดี๋ยวก็
อย่าไปหลงตัวเองใช่ไหม
ห้าสิบ
ใช่พรุ่งนี้อ่ะเพิ่งจะห้าสิบเนี่ยโอ้โหทำใจลำบากมากเลยนะไม่เคยอ่ะ
แล้วกลับตอนไหนกลับตอนไหนพรุ่งนี้
พรุ่งนี้เหรอนอนอีกคืน
นอนอีกคืนนึง
เพราะว่าพรุ่งนี้ต้องรอดูพี่พี่พี่รำกันก่อน
ไม่ใช่อันนี้นะคะ ก็มีผู้ใหญ่ใจดีมอบให้ไอ้ชัยนะ
อ่า
ไอ้นี้เนี่ยจะร้อง
ใครอะเอาแล้วร้องไห้ก่อนแล้ว
เอา
ไม่นะ
ลองแล้วเหรอ
ให้ให้ไปจ่ายเนี่ย
เออ
อันนี้
ให้ไปซื้อหัวหาในแบงค์ล่ำ
ไอ้ชัยทำงานจริงจังทำดีมาโดยตลอด
อ้าวไอ้ไอ้คนคนให้ร้อง
คุณแม่อมพรแท้ถึงให้ไอ้ชัยขอบคุณคุณแม่อมพรนะคะขอให้สุขภาพแข็งแรง
อยู่นี่เขาอยู่นี่เขาอยู่กล้องนี้นี่
ว่าแล้วเราว่าเราจะต้อง
ใช่นะคะ
ว่าแล้วเราจะต้องได้เขาจะต้องเสียน้ำตาให้เรา
เจ๊ผมไม่เคยทำความดีเลยเลยเจ๊
พี่อะ
ตายทั้งนี้
ดูอยู่ให้คนแก่ให้คนแก่พี่หนุ่ม
โอ้ให้แต่คนแก่ใช่ไหมเจ๊ให้แต่คนแก่เนาะอืม
ที่ป้าก็ดีนะป้า
แล้วของที่เราได้จากใคร
ป้าก็ทำดีอยู่นะป้าก็บอกลุงกัน
อ๋อผ่าน
เออพอแล้วครับ ผมเป็นอมตะ
ใช่ด้วย
ไม่เอาเท่ายายสมอนหรอก
บนลุงทุกวันเลยไม่แก่เลยป้าก็ดีอยู่
ยายยังไม่แก่เลยครับ
แก่แล้วโอเคทุกคนเดี๋ยวป้าต้องเข้าบ้านไปหาลูกแล้วแหละเพราะว่า
สู้ต่อนะคะ เพราะว่าถ้ามีการร่างกาย
วันนี้มันโกน
เราก็จะแข็งแรงขึ้นนะคะ เราก็กิน
ไปก็แซวกันไป
อ๋อ ขอบคุณจ้าไอ้เอ๋
ขอบคุณมากๆนะคะ
สัพเพเหระ
พักที่ไหนบอกได้ไหมจะมีสาวไปหา
เออเมียอยู่นี่ เมียดูอยู่มีสาวไปหาตาย
ต้องลงไลฟ์ก่อนแล้วค่อยถามใช่ไหม
ต่อไปมาคนเดียวไม่ได้แล้ว
ลุงลุงบอกบัญชีที่มันโคตรสมอหน่อยไม่ได้เอามาด้วย
เสือจำได้
เสืออยู่ไหน
ตะกี้ เฮ้ย
ใครปักหมดอยู่ใครปักหมดอยู่
ตะกี้
จำไม่ได้เหมือนกัน
มันอยู่ในเครื่องเดี๋ยว
ใช่ มันอยู่ในเครื่อง
คุณแพรมันจะเพิ่งไปป้า
น้องแอนจำได้ตะกี้ได้ยินพูดอยู่
มีมีมี
เห็นไหม
สวัสดีนะครับไอ้เนี่ยไอ้น้องเมย์มานี่เว้ยโอ้โหเห็นแต่เสียงไม่เห็นหน้าเห็นตา
นึกว่าพวกเราเราก็หาไปโอ้
คุณแพ้ใจนางนะคะ
เราจะดูที่เครื่องเรา
เนี่ย
ขอบคุณนะคะคุณแพ้ใจนาง
ไม่ใช่ไปแอบดูเบอร์พี่กันหรอก
นี่ไง ศูนย์เลขที่บัญชี
ไม่ได้ล็อกหน้าจอพี่ล็อก
เก้าแปดสองห้าห้าสองสี่สาม
ผมจะให้เดี๋ยวว่าคืนนี้ผมขอ
บัญชีวัดโคกสมอ
ขอให้ลุงอ่าน
นะคะทุกคน
ข้อความให้จบเลย
ศูนย์หนึ่งเก้าเก้าแปดสองห้าห้า
โอ้ยอย่า
จะ
สามสี่
ข้อความ
ปกสวัดโคกสมอค่ะ
เออเอาอ่านเลยเพราะว่าเขาอยากให้ลุงอ่าน
แล้วก็อย่าลืมโปรโมชั่นหมวกแรงไฟของเรานะคะทุกคน
ไม่ไม่ใหญ่
ขอบคุณมากนะคะหลับฝันดีจ้า
คุณภาษา
บายค่ะ
ช่วยเองช่วยเอาใจ
แซบครับแซบวันนี้กินข้าวกับพ่อใหญ่พลแซบ
FC ดูหนุ่มเขากินข้าวกันนะคะสามหนุ่มนะคะ
ครับ สามมุมสามมุม
แต่ว่า ไม่ถึงกับคนละมุมนะ
กินข้าวกันอย่างเจ้า คนละมุมไงนี่หนึ่งสองสาม
อยู่มุมเดียวกันดูซิว่าใครหล่อกว่านะ
เอา
พี่อนุวัฒน์หล่อใหญ่
ใช่
ไม่ใช่หล่อพี่ใหญ่นะ ตัวใหญ่ด้วย คุณอิสระหล่อหล่อ
อันนี้หล่อใหญ่นี่หล่อกลางนั่นหล่อเล็ก
หล่อเล็ก
อืมตามอายุไงไม่เห็นเหรอประชาธิปัตย์เขาก็มีหล่อใหญ่หล่อกลางหล่อเล็กอืมสวัสดีจ้าแม่ซูซาน
การเมืองเหรอเนี่ย
ฮะ
การเมืองเหรอ
โอ้ยได้หมดอยู่
ตอนนี้
อืมได้ทุกอันเลย
อยู่อยู่พักสีฟ้าเหรอ
ไม่ไม่ไม่ตอนนี้อยู่พักข้างคืนครับ
โอ้
ค้างคืน
เอ้ยเอ้ยเปียก
พักอะไรเนาะค้างคืน
ทำไมอะ
ห้ามหกกิ๊ก
ไม่เป็นไรได้เวลาอาบน้ำแล้ว
เออสวัสดีนะครับ รานาสวัสดีครับผมเฮ้ยตื่นตันใจ วันนี้ดีใจแล้วได้เห็นน้ำตาเอ่อเจ๊ลอมแล้วได้เห็นน้ำตาเจ๊ลอมแล้วอุตส่าห์ตั้งใจมาตั้งแต่ตั้งใจมาแต่กลางวันแล้วจะทำจะทำให้น้ำเอ่อทำให้เจ๊ลอมเสียน้ำตานะครับอุตส่าห์ตั้งใจมาแต่กลางวันแล้ว
ยายสมอนกินข้าวยัง
ต้องช่วยเทียบกับเขา
ยังเลย
อืมเขาไม่กิน
ทำไมไม่กินล่ะ
ถ่ายคลิป
อ๋อ
โอ้เดี๋ยวก็ไม่มีข้าวกินเดี๋ยวก็เป็นลมไปแล้ว
ข้าวมีกับข้าวก็มีแต่คนจะกินเปล่าด้วย
ข้าวรสละหม้อ
ค่อยก็ข้าวในมื้อแรกตั้งแต่เมื่อวานเขาไม่ได้กินข้าวนะเขาเพิ่งมากินเนี่ยข้าว
กินแต่ก๋วยเตี๋ยว
เมื่อวานไม่กินเลยเลยกินแต่น้ำกับกาแฟเมื่อวานเนี่ยกับผลไม้นิดนึง
ในอีกหนึ่งรอ
ข้าวไม่กินเลย
อันนี้เขาสายเหลืองครับรอสายเหลือง
อันนี้ข้าวเช้าก็ไม่กินมากิน
เขาติดเหลืองตลอด พูดอะไรก็ไม่ได้พูดติดเหลือง
กินกับข้าวป้อนข้าวแอดมินน้อยกินสองคำ
ก็ก็ยังงงนะพี่เสือนะคือนิ่มๆอื้อๆสวัสดีครับ สวัสดีครับ มีคนเอาไปมีคนเอาไปว่าเฮ้ยสร้างประเด็นให้พี่เหลือพี่เสือเฮ้ยเออ ดีกันหมดทุกคนน่ะเดี๋ยวนะตาตาด้วยนะ ได้ฟันนะจ๊ะ เดี๋ยวได้ อ๋อ ดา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 อ๋อ พี่ดา เออเออแม่ดา
ว่า
แม่ดาได้ฟันด้วย เออแม่ฟันแม่ดาได้ทำฟันด้วยเออ
แม่ดาก็ขอขอบคุณคุณแม่อมพรด้วยนะคะ
อื มนี่ฮะอยู่ข้างเนี่ย
ที่มอบฟันให้
อืม
นี่มาพูดอยู่นี่หน้าจอเนี่ย
แม่พรก็อยู่ที่
แม่ไลฟ์สดแม่
อ่านไปนิดนึง
แม่อยู่ไลฟ์สด
อ่า
ขอบพระคุณนะคะ คุณแม่อมพรที่
ได้รับ
มอบฟันให้แต่ว่ายังไม่ได้นะต้องรอนะ
ได้ตังค์แล้ว แต่ฟันยังไม่ได้
ฟันยังไม่ได้ต้องรอนัดค่ะ
อือฮึ
ต้องใช้เวลาเพราะว่าเพิ่งถอนฟันมา
ไม่เห็นไม่เห็นหน้าเลย
นะคะ นะคะก็ขอขอบคุณมากมากๆค่ะ
เอาโชว์ฟันให้ดูหน่อยดิ
ต่อไป
นี่
ยังยังยังยิ้มไม่ได้ยังไม่ได้เลย
อวยพรด้วยอวยพรด้วย
ก็ขอให้คุณแม่อมพรนะคะ มีโชค มีลาภสุขภาพร่างกายแข็งแรงปราศจากโรคภัยทำธุรกิจใดๆก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองด้วยนะคะ
วันวันพรุ่งนี้ก็เออเราจะเบิกเนตรพระ
เขาก็บอกว่าโลหะมันจะแข็งแรงกว่า
ที่ ที่แม่อมพร
ถ้าเป็นพลาสติกมันก็จะ
ที่ที่ที่แม่อมพรเอ่อร่วมทุนกันนะฮะ
ค่ะ
กี่โมงนะ
ก็ป๋ากี่โมง
ก็คงจะ
ถามเจ้าภาพดิจะให้กี่โมง
เอา
ผมได้หมดแหละ
อยู่ที่ป๋านะเย็นเย็นๆน่ะ เย็นเย็นๆไหมอ่ะถ้ามืดถ้ามืดเดี๋ยวมันจะมืดเกินน่ะ
ห้าโมงไปรับพระ
เออหกโมงไหม
หกโมง
ห้าโมงห้าสิบเก้าจะได้เที่ยวลาวพอดีเลยห้าเก้า
ค่ะ
ดีไหมดีไหมพรุ่งนี้นะพรุ่งนี้มีเบิกเนตรแล้วก็ได้ได้ได้ลำมีนางลำด้วยนะครับเอ่ออาอีจัดให้นะฮะนางลำพรุ่งนี้ก็อาอีทำบุญให้ทำบุญให้เอ่อเขาเรียกอะไรอะให้ให้ จะบอกว่าไงดี
กินข้าวไม่หมด
จะได้ไม่ต้องทำใหม่อีก
ไม่หมดยาสมอนกินช่วยพี่นวัดหน่อย
กว่าจะทำได้แต่ละครั้งก็ต้องใช้
เสือไง เสือเขาวันก่อนเขาก็แบ่งไปครึ่งหนึ่งแล้วอ้าวจัดแล้ววันก่อนก็แบ่งไปครึ่งหนึ่งแล้วล่ะ
งดข้าวเย็นมาหลายวันแล้วเนี่ย
อ๋อโอเค
ในรอบอาทิตย์นี้เนี่ย
โอเคปะ
พออยู่มันนี่ขุดอยู่ที่เคยร้อนอีกครั้งนึงอยู่เดี๋ยวนี้เตะ
อ๋อหมายถึงในในกระบะจะเก็บในกระบะให้หมดแล้วเหรอ
ใช่
เดี๋ยวเอาให้
อ่าอย่าลืมนะบอกจะตามถ่ายลุงช่างทุกช็อตเออ
ข้าวมันโอ
พ่อใหญ่พล FC บอกว่าวันพรุ่งนี้ให้ผมตามถ่ายพ่อใหญ่พลทุกช็อตเลย เข้าห้องน้ำก็ได้
โอ้โห
เออเขาบอกว่าถ้าถ้าพ่อใหญ่พลตดแปดแปดแปดเขาจะไปแทงหวย
เวลาลุงปีนไปบนหลังคาห้องน้องมนโอมก็ขึ้นไปด้วย
เอาให้ขึ้นด้วยเหรอ
สามหกเก้าเก้าคิวครับ
เอาเอาจริงนะเนี่ยเอาจริงนะเนี่ยลุงพลลองฮือ
อะไรพี่อะไรพี่ใครอะไร
ลุงช่างเข้าห้องน้ำคอยก็ตามไปเบิ่งเด้อนั่น ดู
ห้าคิวป้าบอกว่าปีหน้าค่อยเทหมดตังค์แล้วครับ
อ๋อ
เออไม่ได้ว่า
เพราะว่ามันมัน
กันน้ำไม่เข้ามานี่
เก้าถึงสิบสองคิวนู่นแล้วครับห้าเซน
ใช่ไหมหลายปีต่อไปใช่ไหม
เดี๋ยวคอยทำไป
เขาบอกว่า เออ
ไปตอนเนี้ย
เขาบอกว่าพ่อใหญ่พลเข้าห้องน้ำเขาก็จะตามไปดู
ติดนี่
สุดยอด นี่เขานี่เขารักลุงพลจริงๆนะเนี่ย ลุงพลจะเข้าห้องน้ำเนี่ยจะต้องตามขอตามไปดูอีกโอ้ยไม่อยากไม่ใช้คำพูดไหนเลยนะเนี่ย รักจริงมาก